พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ออสเตรเลียเป็นดินแดนสุดท้ายที่ชาวตะวันตกค้นพบ โดยกัปตันเจมส์คุกและลูกเรือของบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ เป็นคนชาวพวกแรกที่เห็นทวีปออสเตรเลีย ชาวดัตช์จึงเรียกว่านิวฮอลแลนด์ เมื่อต่อมาในคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด กัปตันเจมส์คุกแห่งกองทัพเรืออังกฤษได้เดินทางมาสำรวจและทำแผนที่ชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียและประกาศให้เป็นดินแดนของอังกฤษตั้งชื่อว่านิวเซาท์เวลส์ ผู้ตั้งถิ่นฐานในช่วงแรกเป็นนักโทษและผู้อพยพอื่นๆ คศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐบาลอังกฤษเริ่มส่งเสริมให้เสรีชนเข้ามาตั้งหลักแหล่งในออสเตรเลีย คศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลอังกฤษผ่านพระราชบัญญัติทำให้มีการจัดตั้งสมาชิกบัญญัติในรัฐนิวเซาท์เวลส์ คศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก รัฐวิกตอเรียจัดตั้งการเลือกตั้งทั่วไปโดยการลงคะแนนเสียงวิธีลับของออสเตรเลียเป็นชาติแรกที่ใช้วิธีดังกล่าว คศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด มีการค้นพบทองคำในออสเตรเลียทำให้ชาวตะวันตกและชาติต่างรออพยพกันเข้ามาอาศัยและดำเนินธุรกิจเพิ่มขึ้น คศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐวิกตอเรียยกเลิกข้อกำหนดการครองทรัพย์สินอันเป็นคุณสมบัติของผู้ลงคะแนนเสียงในสภาล่าง คศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด รัฐนิวเซาท์เวลส์ออกกฎหมายการปฏิรูปการเลือกตั้งโดยให้สิทธิเลือกตั้งแก่ผู้ชายทุกคนที่เข้ามาอาศัยในรัฐ หก เดือนขึ้นไป คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ รัฐเซาท์ออสเตรเลียให้สิทธิการลงสมัครเลือกตั้งและการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแก่สตรีผู้เป็นรัฐแรก คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง รัฐต่างรวมกันเป็นประเทศเดียว เรียกว่าเครือรัฐออสเตรเลีย จัดการรูปแบบการปกครองในรูปแบบสหพันธรัฐ ใช้ระบบสองสภา มีสมาชิกจากการเลือกตั้ง ทวีปออสเตรเลียเป็นดินแดนของชาวอบอริจินัส ต่อมาเมื่อสูญเสียอาณานิคม อเมริกาจึงใช้ออสเตรเลียเป็นแหล่งระบายน้ำทอดใหม่ ปัจจุบันออสเตรเลียเป็นผู้นำที่สำคัญที่สุดในการส่งออกแร่ ถ่านหิน บ็อกไซต์ และโอพอล ออสเตรเลียเป็นประเทศแรกที่ใช้วิธีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งโดยวิธีลับ จนมีการนำไปใช้ในหลายประเทศทั่วโลก ออสเตรเลียมีชื่อเป็นทางการว่าเครือรัฐออสเตรเลีย เป็นประเทศในเครือจักรภพอังกฤษ มีสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรทรงเป็นประมุข ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสมาพันธรัฐ โดยประกอบด้วย หก รัฐ ได้แก่ ควีนแลนด์ นิวเซาท์เวลส์ วิกตอเรีย ออสเตรเลีย เวสเทิร์นออสเตรเลีย แทสเมเนีย และดินแดนซึ่งเป็นเขตปกครองอิสระหรือเทริทอรีอีกสองเขต ได้แก่ ออสเตรเลียนแคปิตอลเทริทอรี นอร์เทิร์นเท Territory หมู่เกาะโอเชียเนียประกอบด้วยประเทศและดินแดนหลายแห่งที่มีระบบการเมืองการปกครองแตกต่างกันไป โดยสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มประเทศอิสระและดินแดนที่ยังคงขึ้นตรงต่อมหาอำนาจในอดีตดังนี้ หนึ่ง ประเทศอิสระในโอเชียเนีย สอง ดินแดนในความสัมพันธ์พิเศษ สาม ระบบการเมืองแบบผสมผสานในหมู่เกาะเล็กๆ ประเด็นทางการเมืองในภูมิภาคเสริม หนึ่ง ประเทศอิสระในโอเชียเนีย ประเทศเหล่านี้มีเอกราชและระบบการปกครองเป็นของตนเอง ประเทศปาปัวนิวกินี รูปแบบการปกครองเป็นแบบรัฐสภาแบบประชาธิปไตย มีประมุขเป็นกษัตริย์แห่งราชอาณาจักร ประเทศฟิจิ รูปแบบการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ ประเทศซามัว รูปแบบการปกครองเป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ประเทศตองกา รูปแบบการปกครองเป็นแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ มีกษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐ ประเทศอื่นๆ คิริบาส ตูวาลู วานูอาตู นาอูรู และไมโครนีเซีย ส่วนใหญ่ใช้ระบบราชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีความแตกต่างทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การรับมือกับระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น สอง ดินแดนในความสัมพันธ์พิเศษ บางเกาะยังคงเป็นดินแดนของมหาอำนาจ เช่น ประเทศกวม สถานะดินแดนของสหรัฐอเมริกา รูปแบบการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยแบบผู้แทน ประเทศนิวแคลิโดเนีย สถานะดินแดนโพ้นทะเลของฝรั่งเศส เฟรนช์โพลินีเซีย สถานะดินแดนโพ้นทะเลของฝรั่งเศส รูปแบบการปกครอง มีรัฐท้องถิ่นแต่ขึ้นกับฝรั่งเศส สาม ระบบการเมืองแบบผสมผสานในหมู่เกาะเล็กๆ ในประเทศเล็กๆ บางแห่งมีการผสมผสานระหว่างระบบการปกครองดั้งเดิม กับระบบการเมืองแบบประชาธิปไตย เช่น ปาเลาใช้ระบบรัฐธรรมนูญแบบอเมริกัน แต่ยังคงมีผู้นำเผ่าในชุมชน วานูอาตูมีสภาผู้นำดั้งเดิมที่ร่วมกับระบบรัฐสภา ประเด็นทางการเมืองในภูมิภาคเสริม หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หมู่เกาะโอเชียเนียเผชิญกับภัยคุกคามจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้ประชากรต้องอพยพ สอง การพึ่งพาเศรษฐกิจต่างชาติ หลายประเทศพึ่งพาการสนับสนุนทางการเงินจากนานาชาติ เช่น ออสเตรเลีย สหรัฐ สาม การเรียกร้องเอกราช ดินแดนบางแห่ง เช่น นิวแคลิโดเนีย ยังมีความเคลื่อนไหวเพื่อแยกตัวเป็นอิสระ